ตัวใหญ่เลยนะน่าจะเกือบโลกูแลลว บายดีและกาสวัสดีท,ทุกทท่านที่ติดตามและการฮับสม้มสองของเบาเพชรื่อน,นี้กาค่อยกาได้มาบ้านบึงพี่น้องเลยเนื่องจากเมื่อนี้นี่เมื่อเสาร์นี่นะพอดีว่าพอเป็นโทมนเออมื่อวาเออมีอนาถืดทดดีดเพิน่นโตที่เพิ่นมีกินนะแต่ซุมเหานี่กินมีเลอะนะ,ก,ะ,นก,ะก็เลยเพิ่นก็เลยเบาะเฮซุมคอยมาเอานะเดี๋ยวสิเป็นพี่เลอกาทติดตามฮับส้มไปเบิงน้าเดียววนะ่าพี่เหลือทึดดีที่เพิ่นมีกิน แต่คือของแซบที่สุดแล้วพี่น้องเลยไปอ่อไปเบิ่งยูนาพุละอันนี้ค่อยมาหาเพื่อนยูเฮิรนมาหาพ่อยูเฮินนะแต่พอดีว่าเพื่อนไปแล้วเพื่อนน่าจะอ้อหน้าแล้วละ่ะมีมีเพ่อเลยเดี๋ยวสิอ้อไปเบิง่งยูน้าพุระอ้อไปเบิ่งยูดีดเพื่อนพูนเพราะว่าคอยกับฟ้ามือมัดเข้าหนเข้าได้เข็นมัดแล้วหนแล้วกบสิได้เกีียวต่ออีเธอหนึ่งเพราะว่าสูงนี้นี่เล็กเยอนมันแล้วไหวได้เพราะว่า จอกระยู่ตาพูดแล้วกมาให้พูดและนกกินมาให้แซๆอยู่แล้วป่านนี้นะขึ้นยขึ้นกันยังไม่ได้ขึ้นนะขึ้นไปหายิงนกเปาก็นได้นี่ก็เลยเล็งเกี่ยวเข้าเข้ามันแล้วสูงนี้กะไออไไเบบึงอยู่หน้าพละทุกคน ได้พี่น้องเอ้ยมื่อนี้เพราะว่ายืมรถพราเท้า,าเข้ามาเพิ่นกะฟ้าเยอะลงไปเอาอยาอยู่เมืองปุ๊บเพราะว่าเพื่อนกะเป็นอสบอเด้หาเลาะซักยาวนรถคอยกะมันมีขี่มีได้ไน,นะทรงนี้ก็ได้ยังไม่ได้แปลงไม่ได้ซ่อมมันก็เลยจับเอาคันที่มันขี่ได้ยืมเพื่อนมาก,ก่อน นาก,บบการะบิบไก่ปลาเลอมาฮอดแล้วได้ดีดน่าจะหยุดแถวกลางหน้านี้นะต่ำนี่เพิ่นน่าจะยามเมื่อแรกต่ำเบิ่งเพิ่นยามเมื่อแระแ,แต่ละอันก็ได้แต่ยังดีดเพิ่นว่าโอ้มีนกยางอีกทุกคนนะโอ้งงอยเสย์อ,อยู่นะบินขึ้นแต่เฮืานี้สองตัวสามตเออยืนเสย์อ,อยู่นะเกลือกันพีซีพีมาไหนได้ด่ หยุดเซยยุดนางงานะด,ด,ดไปแล้วนี่โอ้มันลงกินป่าทุกคน <ฮะ S 1> บินขึ้นนะจับหันตัวนี้ก็มันลงกินป่านองนี่นะเพิรนาตัวนี้มันแบบมีมีป่านะมีน้ำมันเป็นหนองพวกนี้นะง่อยเซยเยอะเออมาฟกก็น่าจะได้ได้เบิก่กนี่นะ เขากับปค่อยดีไปเลยจบน้ำมาละเดี๋ยวมาหยามมึงนะแถวหลังนี้นี่ขึหนูไปมือก,ก่อนนะมือที่ค่อยมาหยามนเดี๋ยวยามเมึงหลังนี้นะหลังเล้อเด้ที่พอเป็นเบาถึ้เด้หลังนี้กำเงงตะเงิงอยู่ดีดนี้มันสิเป็นแบบนี้นะพี่น้องอันนี้นี่คั้เพื่อมัน แน่นว่าแทกกัเฮมันดีดทั้งพูเลหลายๆนะกลางเคืองกับไม้เตาะไว้เอ็ดมาแดวนี้นะคล้ายๆแบบต่้าอันนี้ก็คือเวลานหนูแรดผ่านแล้วมันไต่ไม้ขังเกตแถวนี้นะไต่ไม้แถวนี้แล้วมันดีดตับลงมาเชอกระตับกับไม้ตัวนี้เลยนี่ขังเกตมันทีกลางก็ได้แค่นี้นี่ ทับมือเราได้นี่หลังนี้มีแม่น่าจะอยู่แคมเล่าพูนะน่าจะหลังอยู่ทางเล่าอยู่โซนป่าพูละอย่างอีสองหลังเพราะว่าดีดนี้มีลายหลางไปเลิกเห็นตั้มนี้ลายหลางอยู่แต่เพิ่นว้าบอกคอยว่ามันอยู่ในดีดท่านวะเดี๋ยวลุ้นเบิ้งน้ำเดียวว่ามันอ่าสิทธพีเ่เลอแต่คอยกับหุจักก็ละเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่ดีดผูด้ว่ามันถืออัน แนวเลิกก็ได้หลังนี้บ่เด้หลังนี้ลั้นแต่บิชืนะเดี๋ยวมายามหลังนี้ต่อหลังนี้ก็ลั้นคือเดียวทุกคนแต่สิถืหรือบิถืน่าจะอยูหหยอนอน่หลังนี้หลังสุดท้ายถืแน่นอนเพราะว่าหลังนี้หลังสุดท้ายแต่เพิ่เว่าวมันถือ,อยู่ดีดก่อนมาน,นี้นะนะ เออนี่เถือหอรือได้ทุกคนเลยงูได้คือพอเพิ่นมีกลินก่นอันนี้แหละงูทุกคนโอ้นูกัดเข้าก็ได้เป็นว่างอยู่งูนี่กะโอ้งูสิหน้าทุกคนโตมันสิเป็นประมาณนี้ได้งูสิหน้านะกัดตัวใหญ่ยอยู่ได้เบิกซ่ง นะค่อยกับเไ,ได้ถืออันเซอร์อาามาซ้ำโตใหญ่เลยนะน่าจะเกือบโลกุละมูมสิงหน้าทุกคนสิงหน้าหรือว่าสิงดกโตมันดำแต่เริ่มแข็งนะเพราะว่ามันน่าจะถือแต่ มื่อคืนตอนแรงวานนี่เพราะว่าโรงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวอากาศมันเย็นนะแข็งไหวโซงนี้นะพอเอาได้แล้วกะสิได้เดินทางกลับเลยเพราะว่าพอเท่ากะท่าเอารถอยู่ไปข้าวกะซุกเริ่มจะลงมาเลยเริ่มจะก้อยมาเลยแต่หน้านี้นี่พอเพิ่นยังมีเกลียวได้เพิ่นเกลียวอีหน้านึงอยู่พูน น่านี่ก็บิลลายเฮิเร์ไปเลยด็อแต่เข็นก้อยนี่กเกาหยะอ,อยู่ได้เข็นก้อยนี่เข้ามันจะลมคอยกะยังไม่ได้มาคือวาวกาแหละอยู่ทางบ้านผูกกะยังม่แล้วก่อนซิเมอร์ก็เดี๋ยวเอามาสิดาเมื่อตอนจนดีก่อนจากมาจาักเลือเพราะว่ามาสิดากันนะหลายอยู่ก่อนมาน,นี้นะ เอามาต้ำๆจากกะนี่ละแต่มีมีผู้กินพี่น้องนะมาเลยอิ่ม,มกับบีเบตาเอานะเพราะว่าแมงไหมมันจะเจาะ <c oughs> มีหมดพร้อมฮะเอาตะงงต้ำๆเอา หลายอยู่มันสิดากระไรสุภนิพัทเมื่อแล้วมันสิดานะไปเมื่อเลยบัดนี้

<c oughs> เอาเอาม็มดเม็ดแล้วเท่านั้นละ่ะไปจจบปัดมูเสร็จสีสมูไปขึ้น แม่จะดีไปทั้งเรือดอคือตอนเซานี่กะคือแม่จะดีพันเฮ็ดกินแล้วนะกะเสียบได้เฮ็ดของยุ่ของกินดอโตทีนี่กะคอยกัดสิได้แสไว้ตู้ก่อนแสไว้ตู้เย็นเดี๋ยวตอนเทงพูละขนข้าวขนน้ำเอามามพูละเพราะว่าเยอะออกมัดเข้าตอนนี้ก็ได้ มัดเข้าแล้วก็ผู้ดีน่าจะเทงจากแล้วจะเพอลินก็ได้ต่อเสาร์นี้กะมีพี่เลิกกะปั้นไปก้อนเพราะว่าเ้าเห็บว่าเสืสวายไปสวายไปกะมันกะซีแดดพอมันแดดกะเ่ากบฮ้อนแดดแห้งมันกะลำบากได้น้อยนึงเมื่อนีนนี้อออมามัดเข้าอยู่หน้าพี่ทุกคนนคือหน้านี้กะเป็นหน้าที่สอง ะมานสิบายเฮ้อกะเฮ้อไม่ง่า่ปเลยเฮหนาก็ไเ้มื่อนี้นี่ว่ายมัดเล็งเลยเือมันแล้วอากาศตอนแรงตอนคำ้คำๆนะยังคม่มเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาอีเฮอนึงเพราะว่ายังเฮอนึงมีแล้วนะเกี่ยวเขาก็ได้คือเขาทะเลมัดทั้งหมดเลยอหอดพุ่นนะแถวๆนี้แหละ แดดจุดเป็นให้หนีๆนะคือเขาก็ค่อยมัดแล้วไปแล้วนะเฮอนี่มามัดสองคนเมื่อนี้ก็ได้มัดกับน้องสายอ่าตอนมัดค่อยกับเบติไทยให้เบิ้งสําได้คือเขากับฟ้ามัดเธอมาแล้วไวๆได้แล้วก็เนื่องจากเขียนว่าสิทายให้เบิ้งกับประมาณเก้าแหละเพราะว่าเขากำลหามัดเขาคือคือกับคลิปที่แล้วและว่าก็อุกอิกนะเพราะว่านี่กับอ สิบสามโมงสักสี่นาทีแล้วบ่ายโมงกว่าแล้วนะเอากระเฮาหากินข้าวก็ไปนี่ก็ได้เริ่มเมยแห้งแล้วล่ะพักเศ้าตามหุบนี่กะหลายเธอพักเลยเดี๋ยวตอนแรกนี่สิเอารถไทอเอกมาหุ่นเอาเข้าพร้อมเพราะว่าเฮากะมัดได้หลายเติบแล้วนะไปเข้าบ้านไปดิเมื่อคืนเนี่กะอ้อมัดเขากะอ้อมัดไปน้อยเดียวนะเนื่องจาก เฮากะอยู่นํำคนเสเฝ้าคนเสนะกะสามคืนเลยไป่ได้นอนกะก็เลยออมมาน้อยเดียวกะเยอะรับก็เลยเสียวเฮ้านอนแต่นี่กะน่าจะเมื่อนี้มีแล้วกั่ยงน้อยหนึ่งนะเฉพาะหน้านี้นะแล้วกะแล้วแล้วกะมีอีเหอหนึ่งคือว้าวละทาได้เกล้ยวตัวนั้นนะเห็นว่าเสื้อแล้วไหวแต่กะสีอ้อมไปเกียวตัวนั้นเลยตอนแราน่าจะมีแม้ตอนแรงเนาะ น่าจะเป็นมือแรกนะตอนกลางเว้นกับสีประมาณนี้ละแดดหอนแห้งๆทรงนี้นะใครแดดจะมีล่มแดดน้อยนึงขันไม่มีร่มนี่โอ้ตายเลยอย่าไปเช่านี้แดดบางแดดบางคนหอนนึงก็จะไปเช่านี้<ว>จะชนไปเดอกโซนมีอุดไปลินมา มาเพิ่มตัวนี้หน่อยมาลูกนิม,มเพิ่มดับกันล้วมามีวะเจ้าไปทั้งเริ่มันนี้นะมีมีคูลินมันนี้นะไปเชือไปคุณน,นะพขอน,น,นี่ไปเชือกมันนี้นะนอยู่เพิ่นมีมาลิดน้ำเจ,าจ้าวะจะลริดผู้เดียวมันนี้นะกินข้าวกับเพือ กับตอมมี่ตอมมี่เออเอิ่มแล้วข้าวเทงนะเอ,อ,เอ,อไปกิดตอมมี่เป็ดีก็ได้มาเทินละกาเซเป็นเซอร์นะเดี๋ยวสิหาไอ้สกินก่อนใส่กับบิยารุกก็เลิก แล้วจะเอาไปอกดเก็ทบัดเดียวนะคุณเอาเก็ตมันออกบัดเดียวเข้าเผาก้อน เดี๋ยวสิไปหาเบอร์มะขามมาเสอร์ก่อนเบอร์มะขามเขาก็เอามานะก็มีอ่อนไปเลยได้เบอร์มะขามก็ได้เสอร์มันนี่แหละเออมันสมไฟก็มีเยอะลุกไปเลยนะเพราะว่าไช้ฟืนไม่ได้ใช้ธาตุกับมอหน่อยนี้มันจะสอดได้น้ำมันเยอะยากลง พอดีว่าค่อยเอาไม้อัดไปแต่มันไม่อยู่โอเคละบันนี้คือซิเปอยได้ทีแล้วละ่ะเพราะว่าหึงละเออจันดีมากตะลิลละบันนี้ ได้พี่เหล็กกินนี่นะเลโกยโอ้เลโกยค่อยๆกินนะ้ำเลขต้มอ,อีเอามา,าเสื้อนะสบายดีได้ไหสบายดีก่อนออลีมาตะลินบ่อนี้นะม้วนยัวไปดินนะจิ้งเข้าวกินน้ำแล้วมือน,นี้นะกินกระเพาะหลับลูซีน เดี๋ยวสิมาปงมอ,อก็บบบนี้เดี๋ยวปงฟ้าไว้ให้มันเย็นก็จังมาสิเป็นต้นแล้วก็เอาไปสว้าทุกคนหน้าตาก็สิประมาณนี้แหละ เรียบร้อยทุกคนสิเอตตอนประมาณนี้นะแล้วก็ไปซื้อมะวิดโคแล้วก็ข้าวไม้เือเปียงโน,โนแล้วก็เครื่องหอมพักหอมพักพี่เด้นแล้วนะ กับผูดีบะมี่นี่นะเหมือนเลยเสือคือมีเขาไม่นี่เขาโค หอมเบอร์พักกับหอมข้าวโค กินกาได้พร้อมมาได้กินข้าวน้ำเดี๋ยวมาดิกินข้าวตอนเทงรุดดล่ากูเห็นมะเขือบ้างน้ำคือมาบ้างเดี๋ยวผมไปน้ำคือ หลังจากที่ได้กินขา้าวกินน้ำอิม่มแล้วก็สิได้หาพักผ่อนก็นจังน้อยพักผ่อนดื่เหเลืงปลาเลิกกับสได้ออกไปหามัดข้าวห่นข้าวต้ออีนะสันคลิปนี้กาสิได้ขอทายให้ทุกท่านเบิกสมีเลยกาขอขอบคกบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็ฮับสม้มเป็นกาลังใจให้กับซองเบาเพ